แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตธกส.พักหนี้เกษตรกรเปิดสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ บอร์ดธกส.สั่งเร่งขับเคลื่อนนโยบายช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งการพักชำระหนี้ต้นเงินกู้เกษตรกร หนึ่ง ปี พร้อมเติมเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นผ่านสินเชื่อฉุกเฉิน ให้วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ปลอดชำระหนี้ หก เดือนนะคะ และสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องอัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เริ่มเปิดรับคำขอสินเชื่อ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ นายสุรชัยรัศมีรองผู้จัดการรักษาการแทนผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดเผยว่าคณะกรรมการธกส.มีมติเห็นชอบมาตรการและมอบหมายธกส.เร่งให้ความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในประเทศไทยนะคะ โดยพักชำระหนี้ให้กับสัญญาเงินกู้ที่มีต้นเงินคงเป็นหนี้ก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดที่อยู่ในเขตควบคุมสูงสุดตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค นะคะ และจังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติมประกอบด้วย หนึ่ง โครงการพักชำระหนี้ต้นเงินให้แก่ลูกค้าเกษตรกรและลูกค้ารายคนที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนธันวาคม หกสาม ถึงงวดเดือนพฤษภาคม หกสี่ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนับจากงวดชำระเดิม สอง โครงการพักชำระหนี้ต้นเงินให้แก่ผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกร ประกอบด้วยผู้ประกอบการนิติบุคคลสหกรณ์ไม่รวมสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบุคคล กองทุนหมู่บ้านหรือชุมชน และองค์กรที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงงวดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นระยะเวลา หก เดือน นับจากงวดชำระเดิม สาม โครงการพักชำระหนี้ต้นเงินให้แก่ลูกค้าที่กู้เงินตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ถึงงวดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นระยะเวลา หก เดือนนับจากงวดชำระเดิมนะคะ สี่ โครงการพักชำระหนี้ต้นเงินให้แก่ลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนธันวาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี นับจากงวดชำระเดิม นอกจากนี้ยังได้เห็นชอบสนับสนุนสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนเพื่อเติมเงินเข้าสู่ระบบ ทั้งในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นในชีวิตประจำวัน และการฟื้นฟูเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินในการดำเนินธุรกิจ ประกอบด้วย โครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกร วงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน กำหนดชำระคืนไม่เกิน สอง ปี หก เดือน นับจากวันกู้ ไม่ต้องใช้หลักประกันและสามารถแบ่งงวดชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืน ก็คือราย สาม เดือน หก เดือนนะคะ โดยปลอดชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ยใน หก เดือนแรก นับจากวันกู้ เริ่มเปิดให้ขอสินเชื่อทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นะคะ โครงการสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกร วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบุคคลกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชน องค์กรและสหกรณ์ไม่รวมสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดที่อยู่ในเขตควบคุมสูงสุดตามประกาศสบค และจังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติม อัตราดอกเบี้ยนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน สิบสอง เดือน นับตั้งแต่วันเบิกรับเงินกู้ แต่ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลอดชำระต้นเงินไม่เกิน หก เดือนแรกนับแต่วันกู้ เริ่มเปิดให้ขอสินเชื่อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ธกส.สาขาในพื้นที่ของท่านนะคะ ทั้งนี้สามารถแจ้งความจำนงเข้าร่วมโครงการข้างต้นกับธกส.ผ่านช่องทาง ไลน์ Official BAAC Family เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยในกรณีแสดงความประสงค์ขอพักชำระหนี้และปรากฏข้อความ ธกส.ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว เป็นการดำเนินการเสร็จสิ้น หากลูกค้าแสดงความประสงค์ขอสินเชื่อ ให้เลือกประเภทสินเชื่อที่ต้องการและกดถัดไป จะปรากฏข้อความ ธกส.ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อย เป็นการดำเนินการเสร็จสิ้น และช่องทาง call center นะคะ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 หรือที่สาขาธกส.ในพื้นที่ เป็นการอัปเดตนะคะ ธกส.พักหนี้เกษตรกร เปิดสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ